สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายทุกคนด้วยแล้วกันครับผม ถ่ายงานเมื่อคืนอยู่ที่พัฒนานิคมลพบุรีครับ แล้วเมื่อเช้าก็อยู่ถ่ายรถแห่มิสเตอร์ มิเตอร์มิวสิกนะครับมาแห่ สงนาค งานบวชครับที่พัฒนานิคมเสร็จปุ๊บผมก็มาที่นี่ครับ อบต.เตาปูนครับแก่งคอยสระบุรีครับมาต่อกันที่นี่เลยกับสามดาวเวทีโค้ง โต๊ะจีนก็น่าจะเกือบ100 โต๊ะแล้วครับผมนะฮะ งานอะไรผมก็ยังไม่รู้เลยนะ ไฟประดับก็จะเป็นของจักริน การไฟฟ้าครับ จาก บางพลับ อ่างทองนั่นแหละ อยู่ที่ สนามของอบต.เขาเลยนะ เวทีของสามดาวก็มาติดตั้ง ไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วแหละแต่ทีนี้เขาไปออกงานที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก เขาก็ติดจอไว้ติดไฟไว้นะครับ แล้วก็ย้าย หลังจากเมื่อคืนเล่นที่อำเภอบ้านนานครนายกเสร็จเขาก็ย้าย ระบบเสียงมาลงที่นี่ต่อเลย ไม่รู้ว่าเจ้าตัวเขาตื่นนี่ยังเจ้าของเนี่ย ทำไมแดดมันร้อนจัง ช่วงนี้รู้สึกว่าเขาจะได้งานใหญ่ๆหลายงานนะครับเขามี2เวทีครับผมนะ ไว้รองรับงานนะครับสำหรับท่านเจ้าภาพที่งาน วันติดกันนะครับ ก็ จะมาตั้ง สมมติว่าเล่นที่บ้านนาเมื่อคืน เขาก็จะมาตั้งที่นี่ไว้ก่อนแล้วเขาก็จะไปติดตั้งที่บ้านนาเสร็จจากบ้านนาเขาก็จะมาลง system ระบบเสียงไว้ที่นี่นะครับเขามี2เวทีมีอยู่2ชุดนะครับ ตู้ก็เป็น เจบินนี่แหละนะครับดอกของกิฟ21 นิ้วตู้แฝดนะครับ ดอกของกิฟครับผมเสียงกลางก็จะเป็น เจ้า EX 212รุ่นแรกนะครับของ STM นะครับแต่ดอกลำโพงเป็น BM นะครับ ดอก BM และแหลมตอนนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่แล้วมั้งแหลมเปลี่ยนตัวใหม่แล้ว ซึ่งดอกเขาก็เป็นใช้มายาวนานซื้อแต่ตู้เปล่ามาใส่ดอกที่เคยใช้แต่ก่อนนะครับ เขาลง 2 4 6 8 10 12 14 16 16นะครับ16 ใบ โลก็จะมาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะครับซับ ชุดเริ่มต้นเขาก็จะลง เนี่ย ดู ยังไม่ได้ตีใหม่ทั้งหมดนะ คือเขาใช้งานคุ้มจริงๆตู้เขา15 ใบครับมาตรฐานตู้โล ข้างละ15 15กับ30 ดอกครับ30 ดอก21 นิ้ว30 ดอกต่อข้าง เสียงกลางก็16 ใบ ต่อข้างนะครับ ทีมงานนอนกันแล้ว เครื่องปั่นไฟเขาใช้ตัว250 ES NVP ครับโน่นอยู่ตรงแถว เพียงพอครับ ไม่อยากขึ้นไปเดี๋ยวเสียงมันรบกวนทีมงานเขานอนนะครับผม side fill ก็จะเป็น SPM ตัว L18 นะครับ2ใบต่อข้าง ส่วนไอ เสียงกลาง side fill ก็จะเป็น SL 212 P1 ครับ Power ก็จะเป็น Vortex ครับ 5,000 IMS ขับโลครับ Honic นะครับขับเสียงกลางแหลมนะครับ ก็ไม่มีอะไร รอตอนเย็น เราดูอุปกรณ์ของเขาบ่อยแล้วนะครับ รอตะป๊อปมาตะบีมานะครับ โอเค อันนี้ให้ชมบรรยากาศครับ สุดยอดไปเลย